สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 20 พี่น้อง ฝนตกปอยๆ พี่น้อง พากันหาปลา สิเอาปลาหมอพี่น้อง ฝนตกแล้วปลาหมอขึ้นหลายแฮงพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดหยังยาก อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มื้อเช้าสิทอดปลาหมอพี่น้อง มาพี่น้อง พามาเบิ่งพี่น้อง มา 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 มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งปลาพี่น้อง บ่ได้สร้างภาพพี่น้อง เรื่องจริง นี่พี่น้อง ซ้อมเฮามาหาปลาพี่น้อง หาปลาบนบกพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ นี่พี่น้อง ปลาหมอ มา มาพี่น้องมา บ่ได้สร้างภาพพี่น้อง บ่ได้สร้างภาพ ปลาหมอโดด มันโดดขึ้นมาพี่น้อง โอ้ย บ่ส่องเบิ่งนี่พี่น้อง นี่ พี่น้อง ตกหลุมมาพี่น้อง อยู่ <laughs> พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า จ่าไหวเห็นบ่ บ่ต้องลงทุนยากพี่น้องนี่ ปลา ปลาล้วนๆ พี่น้อง ปลาหมอล้วนๆ พี่น้อง นี่บ่ได้สร้างภาพเด้พี่น้องนี่ ฝนตกแล้วขึ้นมา โดดขึ้นมา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลาหมอพี่น้อง ปลาหมอ ปลาหมอพี่น้อง ปลาหมอ โอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า โอ้ย ปลาหมอ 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 ปลาหมอพี่น้อง มาตกหลุมอยู่พี้พี่น้องเอ้ย ฝนตกสิปีนขึ้นมาหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเห็นเด้อ เอาปลา เอาปลาพี่น้อง เอาปลา เอาปลา เอาปลาพี่น้อง เอาปลา เอาปลาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่เป็นเรื่องจริงนี่พี่น้อง บ่แม่นของเล่นนี่พี่น้องนี่ บ่แม่นของเล่นนี่พี่น้อง ของจริงเลยนี่ โอ้ย ปลา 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 ปลาพี่น้อง ปลา ปลาพี่น้อง ปลา ปลา ปลาหมอพี่น้อง ปลาหมอ ปลาหมอโดดขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งได้พี่น้องนี่ เบิ่ง เบิ่ง เอ้ย สิหาจับปลาหมอพี่น้อง ฝนตกปอยๆ ที่ละพี่น้องเอ้ย โอ้ย พอ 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 หมดก็หมด หมดหลาย หมดหลาย มา มาพี่น้อง มา พามาเอา พามาเอา มาเอา มาเอาปลาพี่น้อง มาเอาปลา อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่พี่น้อง พี่น้อง นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่ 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 พี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็ง บ้านผมเอิ้นปลาเข็ง บ้านไทยเจ้าสิเอิ้นปลาหมอก็ซ่างเจ้า แต่ข้อยเอิ้นปลาเข็งพี่น้อง <laughs> อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่ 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 เอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ปลา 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 นี่พี่น้อง นี่ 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 หาเก็บเอาแต่ปลาเข็งพี่น้อง โดดขึ้นมา บ่ต้องตกยากพี่น้อง ขึ้นมาหยังล่ะลูกเอ้ย โอ้ย มื้อสิทอดปลาเข็งกินเอามื้อนี่กันเด้อ มื้อกินทอดปลาเข็งพี่น้อง กินทอดปลาเข็ง ทอดปลาหมอพี่น้อง ทอดปลาหมอ นี่ ไปขึ้นมาเป็นคู่เป็นคู่เลยพี่น้อง โอ้ ขึ้นมานี่เว้ย นี่ เขาขึ้นมาในคลองนี่ นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ตัวใหญ่แฮงตัวนี้ โอ้ย พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเลยพี่น้อง โอ้ย เอาใส่ละ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง นี่ โอ้ ปลาตาย ตาย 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 โอ้ย ปลา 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 อย่า อย่า มึงสิปีนขึ้นมาหยังลูก มื้อนี้ปีนหมดมื้อละมื้อนี้ โอ้ บ่ทนเอาดอกพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งนี่ ทอดมื้ออื่นนี่ ทอด ทอดพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ ขึ้นมานี่ตายพี่น้องตาย ขึ้นมาละตาย ขึ้นมานี่ตายสถานเดียวพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง นี่ ปลาเข็งล้วนๆ พี่น้อง ปลาเข็งล้วนๆ พี่น้อง ปลาเข็งล้วนๆ พี่น้อง หาเอาใน หาเอาใน นี่แล้ว หาเอานี่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไป อยู่ทุ่งนาพาฝันบ่อดแต่แนวกินนี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องนี่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องนี่ นี่ โอ้ย ธรรมชาติเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติเริ่มมาแล้ว ธรรมชาติเริ่มมาแล้วพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง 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 เบิ่งพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่ใต้เถียงนี่ก็หลายแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่ใต้เถียงก็หลายแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง ตาย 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 มีแต่ปลาเข็งอันเนี้ยเลย ตาย ตาย สิเอาหลายไปได้นี่ โอ้ย รอดเอาใต้ตารางเถียงนี่แหละพี่น้อง ปลาเข็งนี่พี่น้องเอ้ย ปลาหมอนี่เอาใต้ตารางเถียงกันแหละพี่น้องเอ้ย แถวบ้านเจ้าเคยมีบ่พี่น้อง พี่ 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 พี่น้อง พี่ พี่ โอ้ มีงูบ่น้อยเนาะ ปีนมาหยังล่ะพี่ลูกเอ้ย เออ พี่ โอ้ บ้านเจ้ามีบ่ บ้านเจ้ามีบ่ ปลาหมอ บ้านเจ้ามีบ่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ทุ่งนาพาฝัน มีทุกสิ่งสรรให้คุณเลือก โอ้ย พี่ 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 มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้อง ตาย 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 มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้อง ปลาหมอ เนี่ยพี่น้อง ทุ่งนาพาฝันมีทุกสิ่งสรรให้คุณเลือกนะพี่น้องเอ้ย สำหรับสหายสายเขียวทุกท่านนะครับ ไม่ว่าสหายสายเขียวสายรสพิเศษนะครับ หรือว่าสายมวยของเราอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เนี่ย โอ้ย อย่าลืม อย่าลืม บ้านเจ้ามีบ่พี่น้อง อย่าลืมติดตามใครที่ดูนะครับ ไลฟ์สดไม่ทันก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืม อย่าลืมกดไปที่ช่องยูทูบจ่าไหวทุ่งนาพาฝัน กดติดตาม ท่านจะได้เห็นภาพวิดีโอ พี่ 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 นะ ถ้าไม่อยากพลาด ถ้าไม่อยากพลาด คลิปโหดมันฮา ทุ่งนาพาฝันพี่น้องเอ้ย นี่ ปลา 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 โอ้ โหดมันฮา ทุ่งนาพาฝันพี่น้อง ปลาทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย โหดมันฮา ทุ่งนาพาฝันพี่น้อง โหดมันฮา ทุ่งนาพาฝันพี่น้อง หาปลาใต้ตารางเถียงแบบ ใต้ตารางเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใต้ตารางทุ่งนาพาฝันนี่พี่น้องหาเป็นบ่ บ้านเจ้าเคยมีบ่ ข้อยถามแน่บ้านเจ้าอ่ะ เคยหาได้บ่แบบนี้ นี่ บ้านเจ้าเคยมีบ่พี่น้อง เนี่ย เคยมีบ่พี่น้อง บ้านเจ้านี่หาปลาใต้ตารางเถียงนี่ เคยมีบ่ ข้อยถามเจ้าแน่ <laughs> อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า สุขใดไหนเล่านะครับ จะเท่าสุขที่จ่าไหวได้ทำตามสิ่งที่จ่าไหวฝันพี่น้องเอ้ย สบายใจพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง คือเก่า โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิยาวเกินไปแล้วพี่น้อง พี่น้องอยากฮู้อยากเห็นอีหลีพี่น้องตามมาพี่น้องเด้อ ทุ่งนาพาฝันพี่น้องกดช่องยูทูบนะ นี่บ่ได้สร้างภาพเด้อพี่น้อง ปลาอีหลีพี่น้อง ปลาอีหลีพี่น้อง เจ้าเบิ่งนี่ ปลาอีหลีพี่น้อง ข้อยสิบอกเจ้านี่ ปลาหมอนี่ ฝนตกแน่กระโดดขึ้นมาพี่น้อง ข่อยบ่ต้องใช้อุปกรณ์ยาก เต็มมายะพี่น้องนี่ เต็มมายะนี่พี่น้องนี่ นี่ ลอยแซวอยู่นี่ มีแต่ปลาหมอเท่านั้นพี่น้องนี่ เต็มมายะพี่น้องนี่ นี่ เจ้าสิเอาหลายปานใดนี่ เจ้าเนี่ย สิเอาหลายปานใดปลาหมอนี่พี่น้อง นี่ เจ้าสิเอาหลายปานใดพี่น้องนี่ เต็มมายะพี่น้องนี่ โอ้ย นี่ ทอด ทอด มื้อนี้ทอด <coughs> โอเคพี่น้อง ช่องยูทูบ อย่าลืมกดไปที่ช่องยูทูบจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะพี่น้องเด้อ ถ้าดูไม่ทันอย่าลืมกดไปที่ช่องยูทูบจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ ถ้าท่านไม่อยากจะพลาดคลิปดีๆ โหดมันฮาทุ่งนาพาฝัน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง อยากกินตามมา